อันนี้อะไรคะ
ขอไข่
กอเอ๋ยกอไก่
กอไก่ คอควาย
ขอไข่
ขอไข่ คอควาย คอควาย คอคน คือนางนามู
คอระฆัง
คอระฆัง ชอชิง
งองู
รอมู จอจาน ชอชิงชีดา
ชอชิงแล้วอะไร
ชอชิง
นี่อะไร
ชอช้าง ชอโซ่ ไม่ทอสือ
ยอหญิง
มาให้ดอหญิง ให้เรียก
อ่ะ อะไรคะ
ดอหญิง ดอดา ตุ่มดอก ป้าโทฐาน นามโทคือด้าด้าบาน อาตาอาทาลูตาน โนเน่น พ่อเจียงดง
ดอเด็ก
ให้เรียกนะ
จ้ะ
ดอเด็ก ทอถุงแบกขน
ตอเต่าก่อน ตอเต่าหลังตุง
ให้เรียกนะ
จ้ะ
ตอหลังตุง ทอถุงแบกขน หน้าอ่านขดอน ทอถุงที่นิยม นอหนูวากไว้ ผลไม้ทับลม ปาตากลม พอพึ่งทำดัง ฟ้าโดตั้ง
พอพานวางตั้ง
ไม่เรียกนะ
จ้ะ
ฟอฟันทาตั้ง ฟาละอาจัง อารังหาไป ฮอลิมาฮุกคัก ยักษ์เขี้ยวใหญ่ ฮอลิเรือหาไป ฮอลิลิงใจแล้ว